อันนี้นะคะ ไปคิดคำพูดให้ดีๆแล้วค่อยมาแก้ข่าวไม่ต้องคิดคำพูดค่ะ ถ้าไม่พูดวันนี้เก็บไปคิดนั่นเขาเรียกว่าต้องไปไต่ตรองนี่พูดให้ฟังเลยนะคะว่า ทุกอย่างมีเหตุและผล ของมัน พวกที่มาบอกว่ารับงานให้น้องนู่นเนี่ยเรา ที พี เอ็น ไม่เคยได้รับงานเลยค่ะ นะคะ คนอื่นได้ทำไมซูริไม่ได้ อืม คือเวลามีอะไรเนี่ยนะคะทุกคนก็จะบอกว่าโอ๊ยบริษัทผิดบริษัทอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น บอกว่า <laughs> ไม่เกี่ยวกับฝ่ายบัญชีค่ะ นะคะเอาเป็นว่าเราก็เคารพซึ่งกันและกันเนาะ แม่ปุ้ยก็ไม่ได้พูดอะไร ทั้งนั้น ก็เดี๋ยวรอเวลาละกันนะคะเมื่อมันมาถึงตรงนี้แล้ว อืม ที พี เอ็น ไม่เคยได้รับงานเลยของน้อง และ ที พี เอ็น ก็ไม่ว่าอะไร ไม่ได้รับรายงานมาด้วยซ้ำว่าน้องได้รับงานอะไร มีงานอะไร อืม ถ้าแม่ปุ้ยไม่พูดมันจะดูไม่เคลียร์นี่ไงคะออกมาพูดแล้ว นะคะ หมายถึงเงินรางวัลใช่ค่ะ เงินรางวัลทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะอยู่ ในสัญญานะคะ อืม เราก็ไม่พูดอะไร ในสัญญาข้อที่สำคัญสำคัญ นะคะ ยกตัวอย่างเป็นบางข้อ ผู้ให้สัญญาตกลงจะไม่ปฏิบัติผิดสัญญานี้หรือละทิ้งงานหรือหลีกเลี่ยงงานใดๆตามสัญญา นะคะข้อห้า นะคะปฏิบัติหน้าที่เป็น brand ambassador ให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆของบริษัทภายใต้ชื่อบริษัท เอ็ม ยู ที Select จำกัดเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนับจากการประกวด นะคะ หรือ อืม ภายในกำหนดระยะเวลาหนึ่งปีนับจากวันที่ได้รับตำแหน่ง ผู้ให้สัญญาตกลงจะไม่ทำการเป็นผู้แสดงโฆษณาสินค้าซึ่งเป็นคู่แข่งของสินค้าผลิตภัณฑ์หรือบริษัทหรือผู้สนับสนุนทางการประกวด นะคะ เอ อาร์ หรือ Artist Relation มีสิทธิ์มีศักดิ์และสิทธิ์ในการทำงานโดยการได้รับการแต่งตั้งจากกองประกวดให้เป็นในระหว่างผู้ดำรงตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่กับกองประกวดจนสิ้นสุดสัญญา ยกเว้นแต่ทางกองประกวดยินยอมให้มีส่วนร่วมเข้ามาขอ และบริษัทยินยอมนะคะ ข้อต่อไปกรณีที่ผู้ให้สัญญาประพฤติตนผิดไปจากข้อตกลงในสัญญาว่าด้วยหน้าที่ของผู้ให้สัญญาบริษัทมีหน้าที่ที่จะไม่จ่ายค่าตอบแทนหรือรางวัลใดๆที่ผู้ชนะการประกวดพึงจะได้รับ และหากแม้ว่าบริษัทได้มีการจ่ายเงินไปแล้วผู้ให้สัญญามีสิทธิ์ต้องนำมาคืน มีผู้ให้สัญญาจะต้องนำมาคืนเงินรางวัลหรือส่วนที่ได้รับไปแล้วมาคืน บริษัททั้งหมดรวมถึงการชดเชยค่าเสียหายนะคะจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้อยากเอามาอ่านเลยนะคะ เบอร์โทรคนที่ติดต่องานที่ฝ่าย เอช อาร์ ของกองให้ใส่ก็เอาไว้ท้ายสุดแล้วก็เอาเบอร์ผู้จัดการส่วนตัวขึ้นก่อนสองเบอร์นะคะ การรับงานเองโดยที่ไม่แจ้งกองไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์ให้กองอันนั้นก็ไม่ว่ากันคือทุกต่างๆเหล่านี้รอให้เข้ามาพูดคุยหรือแม้กระทั่งการที่กองเอ่อแจ้งไปแล้วว่าจะแต่งตั้งให้ไป เอ่อเป็นตัวแทน ไปประกวดในเวทีระดับนานาชาติอ่ะก็ อยู่มาวันหนึ่งก็กลับมาบอกว่า ไม่พร้อมไม่ไปแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่างเหล่านี้แม่ปุ้ยก็ไม่เคยมาพูดคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวว่างเข้ามาคุยกันมามาพูดกันซิว่า มันจะดำเนินการยังไงมันจะเป็นยังไงคนอาจจะด่ากองด่าสารพัดสะพานเราก็ไม่สนหรอกค่ะเพราะว่าเราก็ต้องทำงาน เราคิดว่าถ้าเป็นคนอื่นๆบริษัทอื่นๆเขาก็ คงจะอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเงินรางวัลไม่ได้เยอะเลย นะคะ เบอร์หนึ่งก็ได้ไปแล้วตามวาระ คนอื่นๆก็ได้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ๆวันนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาแม่ปุ้ยก็เลยต้องขอมา ชี้แจงในส่วนของตัวเองในส่วนของบริษัทแบบนี้ด้วยเหมือนกัน และตัวน้องเองก็ไม่เคยเข้ามาพบแม่ปุ้ย ใดๆไม่เยอะก็จ่ายจ่ายไม่ได้ค่ะ นะคะเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันไม่มีแม่ปุ้ยทำคนเดียว ทุกอย่าง มันมีขั้นมีตอนไม่เอาเนื้อเอาแต่น้ำเอาไม่เอาน้ำเอาแต่เนื้อเนี่ยค่ะเนื้อละค่ะ อืม นะคะ ประกวดเสร็จ ไม่ได้จ่ายทันทีค่ะในสัญญาระบุไว้เลยค่ะหกสิบวันสี่สิบห้าวันต้องเข้ามาคุยนะคะ อืม ไหนบอกว่า ที พี เอ็น รับงานตอน เดอะมอลล์ น้องก็ไม่ได้รับเลย ตอนไหนคะ ถ้างานสปอนเซอร์เนี่ยก็ไม่มีค่าตัวนะคะ อันไหนไม่ได้รับไม่ได้รับเนี่ยจะต้อง มาคุยเลยค่ะ เพราะเราก็เคยมี กรณีที่ มีพี่เลี้ยงบางคนรับงาน และไม่ได้จ่ายน้องอาจจะลืมหรืออะไรเราก็ตามให้ได้หมดแต่นี่คือ ไม่มีที่จะไม่ได้จ่ายนะคะ ต้องเข้ามาคุยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะพูดในมุม ของบริษัท อืม แอนนาเสือเอาเบอร์ผู้จัดการขึ้นนั่นแม่ปุ้ยเป็นคนมอบหมายเขามีหนังสือมาเป็นเรื่อง ให้ทำหนังสือมาเป็นเรื่องเป็นราวมาพูดกับเราทุกอย่างแล้วเราบอกเอาเลยเพราะว่า ผู้จัดการกองของแอนนาเสือทำงานกับเรามันนานมาก นะคะสรุปทีก็สรุปให้ฟังไปแล้วล่ะค่ะว่าทุกอย่างมันมีเงื่อนไขของมันเดิน จริงๆน้องจะต้องเข้ามาคุยมานัดแม่ปุ้ยเลย ถ้าไม่คุยกับ กับผู้จัดการกองไม่คุยกับพี่เลี้ยงกองนัดแม่ปุ้ยเลยคนอื่นผิดเสมอไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้น อืม เอะอะ ด่ากองด่าอะไรได้หมดค่ะ แต่ว่าใช่ค่ะเงินรางวัลก็คือเงินรางวัลถูกต้อง และในสัญญาของการให้เงินรางวัล มันมีชัดเจนทุกอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ไม่ไม่สนใจ เรารู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะรองอื่นๆก็ได้หมดเนาะเพียงแต่ว่า ทุกอย่างอย่างที่บอกค่ะว่า มันมีเงื่อนไขของมัน เอะอะด่าก็ไม่สนใจอยู่ดีนะคะคิดว่าถ้าเป็นบริษัทอื่นเขาคงคง เขาคงไม่ได้เงียบแบบนี้นะคะหวานมากไม่หวานหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะที่ อยู่ดีๆก็สาดแสงเข้ามาให้ เงื่อนไขยังไงล่ะคะเมื่อกี้อ่านไปแล้วเนาะ อ่านหลักๆ สามสี่ ข้อจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะแต่ว่า อ่านหลักๆนะคะ อืม แสงไม่ดีถูกต้องค่ะแต่ก็ถึงออกมาอธิบายไงคะถ้าแสงดีก็ไม่ต้องออกมาอธิบาย เมื่อกี้เช็คไปแล้วค่ะว่ามันเป็นยังไงเนาะก็เอาเป็นว่า ตามนี้ นะคะ จริงๆน้องก็เป็นคนน่ารักนะคะ มันไม่ต้องปลดหรอกค่ะเพราะว่า มันจะไปไปปลดทำไมไม่ต้องปลดเข้ามาคุยแต่ก็ไม่เคยได้เข้ามาคุย นะคะ ค่ะ คนเม้นเม้นได้นะคะเม้นได้ตามใจชอบมันก็เป็นปกติอยู่แล้ว ทีมใคร เป็นก็เป็นทีมใคร เชียร์คนนั้นก็ด่าคนนี้เชียร์คนนี้ ก็ด่าคนนั้น มันไม่ใช่การผ่อนจ่ายค่ะ ทุกเวที เงินรางวัลจ่ายตามงวด เพราะบางทีก็ไม่มาทำงาน ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกับเคสนี้นะคะ เอาเป็นว่า ตั้งแต่ฟ้าใสฟ้าใสไม่เห็นเกี่ยวเลยนี่คะ อืม นะคะ ก็เอาเป็นว่า แม่ก็คงจะไม่พูดอะไรในเรื่องนี้นะคะก็คิดว่าถ้ามันมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ก็มาคุยกัน นะคะไลฟ์ขายของแบรนด์คู่แข่งมันก็มีอยู่ชัดเจนในสัญญามันมันมีอะไรหลายอย่างรับงาน เล่นละครแม่ยังไม่รู้เลยว่า เห็น พี อาร์ เราบอกว่ามีงานละครแม่ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไร นะคะก็เอาเป็นว่าจริงๆไม่ต้องห่วงหรอกค่ะแม่ก็ไม่ค่อยไม่ได้อยากจะมีเรื่องกับใคร ก็อยู่ทำงานของเราไปไม่ได้อยากจะมีเรื่องกับใคร รักรักใครชอบใครก็เชียร์กันไปเนาะแต่ว่า แม่ก็ต้องออกมาพูดในค่ำคืนนี้เอาเป็นว่า วันนี้ก็ออกมาคุยแล้วเนาะ เดี๋ยววันอื่นๆก็ คงจะมีเรื่องคุยต่อๆไป นะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ก็ เจอกันในข้อกฎหมายดีกว่าไม่ต้องอย่ามาพูดซัดไปซัดมามันไม่ดีหรอกค่ะ นะคะ เราก็คุยกันในแง่กฎหมายแล้วกันเนาะ ค่ะ โอเคค่ะ แจ้งกองตลอดหนูเป็นคนในกองเหรอคะหนูถึงรู้อืม นะคะเอาละค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ต้องไปเก็บของพรุ่งนี้จะต้องไป จริงๆก็ฝากเอ่อ ทั้งพี่คิมและแม่เอ็มนะคะแม่ปุ้ยก็ไม่เคยมีประเด็นอะไรด้วยเลยก็นับถือกันนะคะแต่จริงๆแล้วก็งงๆเหมือนกันเนาะ มีเรื่องอะไรแม่ปุ้ยก็ไม่เคยพูดไม่เคยอะไรทั้งนั้น ก็รักนับถือกันดีเอาเป็นว่าวันนี้แม่ปุ้ยจะต้อง สวัสดีไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเก็บของแล้วพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้าตรู่เพื่อจะ ไป เวียดนาม นะคะ ขอบคุณนะคะคนที่พาดพิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้มีจริงอยู่แล้วแม่ปุ้ยเชื่อขอให้ความบาปกรรมกลับไปที่คุณนะคะที่คุณกำลังพูดพาดพิงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครก็ตามเนาะ พรุ่งนี้จะไปเวียดนามค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องหงเวียดนาม Miss Global เวียดนามด้วยนางก็น่ารักสู้มากแล้วก็ทำงานแบบ professional มากนะคะ ก็ขอให้ทุกคนให้กำลังใจน้องด้วยวันที่สิบแปดก็มีภารกิจต้องไปญี่ปุ่น นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะใครชอบก็เชียร์กันค่ะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวชีวิตกันนะคะ ขอบคุณค่ะ